พิกัดที่กินที่เที่ยวสระบุรีลพบุรี สองวันหนึ่งคืน ไปที่ไหนได้บ้าง ออกเดินทาง แปดโมงเช้า แวะกินข้าวแกงในปั๊มปตท ครัวยุ้งข้าว แล้วมุ่งหน้าวัดเขาวง หรือวัดถ้ำนารายณ์วัดสวยร่มรื่น โอบล้อมด้วยภูเขา เป็นสำนักปฏิบัติธรรมด้วยนะ ระหว่างทางแวะทานอาหารป่าบ้านๆร้านโอศิลารสชาติเด็ดมากๆ บ่ายสองโมงครึ่งไปถ่ายรูปรถไฟลอยน้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์รถไฟมาพอดี แล้วไปเช็คอินที่พักบ้านไร่ริมเขื่อนรีสอร์ทน้องใหม่สะอาดสะดวกอยู่ริมถนนใหญ่เลย อยู่ใกล้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และที่เที่ยวอื่นๆบ่ายสี่โมงเย็นออกไปเล่นกับน้องแพะที่นิวซีแลนด์เมืองไทยพิกัดแพะสองพี่น้องช่วงเย็น
บ่าย
feel ดีมากๆวันด้วยมื้อค่ำที่ครัวกุ้งหลวง
จบ
เป็นร้านใหญ่อยู่ริมถนนมีเมนูหลากหลาย เช้ากินข้าวต้มเบาๆที่รีสอร์ทก่อนเช็คเอาท์แวะเติมกาแฟที่ร้าน Never Too Sweet เป็นคาเฟ่ห้องแอร์ของเครือบริษัทน้ำตาลชื่อดัง จากนั้นขับรถไปต่อมุ่งหน้าไปสู่วัดถ้ำกระบอกอำเภอพระพุทธบาทสระบุรี ไฮไลท์คือลานหินลาวา สีดำสวยงามมากๆ เป็นหินที่ผ่านความร้อนสูงทำให้แข็งแรงทนทานหนึ่งใน unseen จังหวัดสระบุรี
ของ
ถัดไปอีกนิดนึงแวะชิมชิโอปัง ที่ร้านโลบ by ก้อยอร่อยมากๆ แล้วไปทานกลางวันง่ายๆ ที่ร้านพิคารุคาเฟ่เป็นลานไผ่ลมเย็นสบายมากๆ มีเมนูคาวหวานแบบง่ายๆให้สั่ง จากนั้นไปชมวิวที่อ่างเก็บน้ำซับเหล็ก ช่วงเย็นไปขึ้นภูซับเหล็กเพื่อไปดูจุดชมวิวข้างบนสวยงามมากๆเลย
วิว
ฝั่งตรงข้ามเห็นเขาจีนแลบนเห็นวิวภูสุดลูกหูลูกตาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่เจอคือหินรูปกระต่าย
ข้าง ใน
และน้องไกด์ตัวน้อยสุดน่ารัก ลงมาหิวมากๆ มีคนแนะนำให้ไปกินร้านรัฐราคาไม่แรงที่ร้านมะดัน ได้ feel เหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อน เมนูแนะนำแกงเหลืองตับทอด ยำหมูย่างกระเทียมโทน เราสั่งไปหลายเมนูเลย จบทริปด้วยกะหรี่ปั๊บสระบุรี